เสียงปริศนาใต้เตียง คืนหนึ่งในห้องที่เงียบสงบมะลิเจ้าเหมียวตัวน้อยกำลังจะเคลิ้มหลับอยู่บนเบาะกลมนุ่มๆที่แสนอบอุ่น ทันใดนั้นเสียงประหลาดก็ดังขึ้นมาจากใต้เตียง มะลิสะดุ้งสุดตัวหูตั้งชันตาเบิกโพลงจ้องมองไปยังต้นกำเนิดเสียงนั้นอย่างระแวดระวัง เสียงนั้นยังคงไม่หยุดหย่อน และที่สำคัญกลิ่นบางอย่างก็ค่อยๆลอยขึ้นมา เจ้าเหมียวมะลิเริ่มขยับถอยหลังขนลุกเกลียวตาค้างด้วยความตกใจสุดขีด แต่ก่อนที่เธอจะทันได้วิ่งหนีไปหลบซ่อน แมวซ่าเดินเข้ามาอย่างเยือกเย็นและนิ่งสงบ เขาหยุดนิ่งเพื่อฟังเสียงจากใต้เตียง แล้วจู่ๆก็กระโดดพรวดเข้าไปใต้เตียงอย่างไม่ลังเล มะลิตกใจก่อนจะรีบวิ่งไปมุดซ่อนใต้ผ้าห่มทันที สิบวินาทีผ่านไป เจ้าแมวซ่าคลานกลับออกมาอย่างผู้ชนะ พร้อมกับคาบถุงขนมแมวรูปปลาที่มีชื่อของเขาเขียนไว้ตัวใหญ่ๆ แมวซ่าเสียงเรียบเฉย ก็ของฉันเองนั่นแหละ เจ้าแมลงสาบตัวนั้นคงไปเล่นมันน่ะสิ เรื่องป่วนๆของเจ้าเหมียว มันก็มีแค่นี้แหละ